ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟัง อีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุ แห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะเปิดวิทยุมารออยู่แล้วนะ ช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำเรื่อง ตัวอย่าง ของบุคคลที่ละเมิดศีลห้ารักษาศีลห้าไม่ได้ทำบาปกรรม เกี่ยวกับการละเมิดศีลห้าในข้อใดข้อหนึ่งนะมาบรรยายให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟัง นะวันก็ ยังมีอีกเยอะพอสมควรโยมเรื่องตัวอย่างของบุคคลผู้ที่ ละเมิดในศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งแล้วเนี่ยตายก็ไปตกนรกหมกไหม เศษกรรมที่มีอยู่ก็มาเกิดเป็นเปรตนะ อาตมาก็อยากจะให้ญาติโยมได้ฟังอีกสักเรื่องนะ ในวันนี้ โดยอาตมาเลือกเอาเรื่องในเปรตวัตถุ นะในเปรตวัตถุ เรื่อง มัตตาเปติวัตถุนะ เป็นเรื่องของบุคคลผู้ที่ตระหนี่ ไม่ยอมให้ทานแล้วก็ลักของเขาด้วยด่าบริพาทด้วย เรียกว่าทำบาปกรรมหลายอย่างมากนะ นางคนนี้ตายแล้วก็ ไปเกิดเป็นเปรต เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเนี่ยญาติโยมก็ลองติดตามรับฟังดู อยู่ในมัตตาเปติวัตถุที่3พระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภนางเปรตชื่อมัตตา จึงตรัสพระคาถา นี้มีคำเริ่มต้นว่านักคาทุพพนรูปาสิดังนี้ ได้ยินว่าในกรุงสาวัตถีได้มีกุดุมพี ผู้หนึ่ง เป็นคนมีศรัทธามีความเลื่อมใส แต่ภริยาของเขาไม่มีศรัทธา ไม่มีความเลื่อมใสมักโกรธและเป็นหมันโดยชื่อมีชื่อว่ามัตตา ลำดับนั้นกุตุมพีนั้น เพราะกลัววงศกุล จะขาดสูญจึงได้นำหญิงอื่นชื่อว่าติดสามาจากตระกูล เสมอกัน นางเป็นผู้มีศรัทธามีความเลื่อมใสทั้งเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของสามีไม่นานนักก็ตั้งครรภ์ โยมนะเมียคนแรกนั้นไม่มีศรัทธาไม่มีศีลนะ แล้วก็ไม่มีลูกด้วยนะ อุบาสกกุดุมบีผู้มีศรัทธาก็กลัวว่าตระกูลมันจะขาดสูญไม่มีลูกมา รับมรดก ดำรงวงตระกูลเนี่ยก็อาจจะขาดสูญได้ก็ไปหาเมียคนใหม่มาอยู่ด้วยกันนะ การมีเมีย มีภรรยาหลายคนนี้ก็ไม่ถือว่าผิดนะโยมถ้าแต่งงานโดยชอบธรรมแล้วนะ ในสมัยก่อนก็ มีกันเยอะหลายคู่นะที่มี ภรรยาหลายคน แม้แต่อนาถบิณฑิกเศรษฐีเองนะก็มีภรรยาอยู่หลายคนนะโยม ก็มีตัวอย่างได้กล่าวเอาไว้อยู่ในคัมภีร์ ทีนี้มาดูข้อความจะเป็นอย่างไร โดยการล่วงไป10 เดือนนางจึงคลอดบุตรคนหนึ่ง บุตรคนนั้นมีชื่อว่าภูตะ นางเป็นแม่บ้านอุปถากภิกษุ4 รูปโดยเคารพ ส่วนหญิงหมันริษยานางอันนี้ก็เป็นธรรมดานะความริษยานั้นเป็น ธรรมชาติของผู้หญิงอย่างหนึ่งเหมือนกันโยมโดยเฉพาะผู้หญิงด้วยกันเนี่ย ถ้าผู้หญิงด้วยกันดีกว่าตัวเองสวยกว่าตัวเองหรือว่า รู้สึกว่าจะดีเกินหน้าตัวเองในเรื่องต่างๆเนี่ยผู้หญิงมักจะ อดทนต่อ ความดีของผู้หญิงด้วยกันไม่ได้นะมักจะอิจฉาริษยาเขา ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกันโยมผู้หญิงหมันคนเนี้ย เมียคนแรกหรือว่าเมียหลวงเนี่ย ก็อิจฉา เมียคนที่สองเมียคนที่สองนี่ไม่ใช่เมียน้อยนะโยมเพราะว่าอยู่บ้านด้วยกันนะ สามีเขาก็เลี้ยงดูเสมอเสมอกัน เพียงแต่ตัวเอง ไม่มีบุตรเท่านั้นเอง วันหนึ่งหญิงทั้งสองคนนั้นสระผม ได้ยืนผมเปียกอยู่แล้ว กุดุมพีมีความเสน่หาผูกพันในนางชื่อว่าติสสา เมียคนใหม่นิยมด้วยอำนาจคุณความดี เนี่ยความดีทำให้สามีรักโยม เป็นธรรมดานะถ้าโยมอยากให้สามีรัก ไม่ต้องไปทำยาเสน่ห์อะไรหรอกโยมเพียงแค่พูดดีทำดีคิดดีกับสามี สามีก็รักสามีก็ไม่ไปไหนแล้วโยมกลับมาตายบ้านนี่แหละนะ <laughs> นี่อะไรบางทีเมียหลวงโอ้โหคำพูดแต่ละคำเนี่ย ทิ่มแทงหูสามี สามีกลับมาแทนที่จะได้ยินเสียงเพราะๆได้กินกับข้าวที่อร่อยๆฝีมือของ ภรรยาตัวเองทำเนี่ยก็ แทบจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเพราะๆจากภรรยาเลย กับข้าวอร่อยๆก็ไม่ได้เคยกิน ด้วยฝีมือของภรรยาตัวเองนะ เขาก็เบื่อหน่ายโยมอาจจะคลายความรักจากเราได้ และยิ่งภรรยาบางคนก็ขี้โมโหจุกจิกจุจี้ขี้บ่น ด่าว่าวงตระกูลพ่อแม่เขาเนี่ยก็ทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจไม่อยากจะกลับบ้านนะ รำกระบี่กระบองอยู่เรื่อยเลยเมียหลวงภรรยาหลวงเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหตุให้เขา ไปหาความสุขนอกบ้าน ดังนั้นโยมฟังเรื่องนี้เนี่ยเอาตัวอย่าง นางติสสานะ นางติสสานั้น สามีรักด้วยอำนาจคุณงามความดีโยมนะ ทีนี้เขามีใจฟูขึ้นได้ยืนเจรจามากมายกับนางติสสานั้น นางมัตตาอดทนต่อเหตุการณ์นั้นไม่ได้ก็คือเมียคนแรกถูกความริษยาครอบงำ จึงเอาหยากเยื่อที่กวาดสุมไว้ในเรือน มาโปรยลงบนกระหม่อมของนางติสสา โอ้โยม ถือว่าเป็นเมียคนแรกเป็นเมียหลวงเป็นใหญ่ในบ้านนะจะทำอะไรก็ทำได้ตามอำนาจความโกรธของตัวเองเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเป็นบาปที่จริงตัวเองก็ เป็นคนที่มีจิตใจขี้เหนียวตระหนี่มักโกรธด้วยแหละ นะ สมัยต่อมานางมัตตาทำกาละตายแล้วบังเกิด นางมัตตานะโยมตายเนี่ย บังเกิดในกำเนิดเปรต เสวยทุกข์5ประการ เพราะพลังแห่งกรรมของตน ก็ทุกข์นั้นจะรู้ได้ตามพระบาลีนั่นเองเดี๋ยวโยมค่อยฟังต่อไปนะว่าทุกข์ยังไง ภายหลังวันหนึ่ง นางเปรตนั้นเมื่อการก่อกรรมผ่านไป คล้ายๆกับว่าไปเกิดเป็นเปรตสัก วันสองวัน10วัน20วันหรือเดือนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะ จึงแสดงตนแก่นางติสสาผู้กำลังอาบน้ำ อยู่ด้านหลังเรือน นางติสสาเห็นดังนั้นจึงสอบถามด้วยคาถาว่า ท่านเป็นผู้เปลือยกาย มีรูปร่างน่าเกลียดสู้ผอมมีตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น ดูก่อนนางผู้สู้ผอมมีแต่ซี่โครงท่านเป็นใครมายืนอยู่ในที่นี้ เนี่ยถ้าพวกเราเห็นตอนค่ำๆเย็นๆอย่างนี้ก็คงจะคิดว่าผีหลอกนะโยมนะ คงจะวิ่งหน้าตั้ง เรียกว่า อันนี้แต่นางไม่กลัวนะโยมเนี่ยนางก็ถามไปตรงๆนะเอ๊ะว่าใครมายืนอยู่ตรงนี้ รูปร่างหน้าตาน่าเกลียดเหลือเกินเนี่ย ฝ่ายนางเปรตได้ให้คำตอบด้วยคาถาว่าเมื่อก่อนฉันชื่อมัตตา ท่านชื่อติสสาเป็นหญิงร่วมสามีกับท่าน ได้ทำกรรมชั่วไว้จึงจากมนุษย์โลกนี้ไปยังเปตโลก โยม นางติสสาจึงถามถึงกรรมที่เขาทำไว้ด้วยคาถาอีกว่า ท่านได้ทำกรรมชั่วอะไรไว้ด้วยกายวาจาใจ เพราะวิบากของกรรมอะไรท่านจึงจากมนุษย์โลกนี้ไปยังเปตโลก ฝ่ายนางเปรตจึงบอกกรรมที่ตนทำไว้ด้วยคาถาอีกว่าดิฉันเป็นหญิงดุร้ายและหยาบช้า มักริษยาตระหนี่โอ้อวด คือคุยโวโยมได้กล่าววาจาชั่วกับท่านไว้จึงจาก มนุษยโลกนี้ไปยังเปตโลก ทีนี้นางติสาก็ถามต่อไปว่า เรื่องทั้งหมดนั้นแม้ฉันก็รู้ว่าท่านเป็นคนดุร้ายอย่างไร แต่อยากจะถามท่านสักอย่างหนึ่งว่าท่านมีสรีระเปื้อนฝุ่นเพราะกรรมอะไร เป็นฝุ่นที่เกิดแต่กรรมนะโยมมันคงจะล้างไม่ออกเช็ดไม่ออกนะ นางเปรตตอบว่า ท่านกับฉันพากันอาบน้ำแล้วนุ่งห่มผ้าสะอาด ตกแต่งร่างกายแล้วดิฉัน แต่ฉันแต่งร่างกายเรียบร้อยยิ่งกว่าท่าน เมื่อฉันแลดูท่านคุยอยู่กับสามีลำดับนั้น ความริษยาและความโกรธได้เกิดแก่ดิฉันเป็นอันมาก ทันใดนั้นฉันจึงกวาดเอาฝุ่นโปรยรดท่าน ฉันมีร่างกายเปื้อนฝุ่นเพราะวิบากแห่งกรรมนั้น เนี่ยให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นก็ถึงตัวไปทำกรรมอย่างไรไว้ ไปทำกรรมที่จะให้ได้รับผลอย่างไรก็จะได้รับอย่างนั้นแหละโยม นางติสาก็ถามต่อไปว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นความจริงแม้ฉันก็รู้ว่าท่านเอาฝุ่นโปรยใส่ดิฉัน แต่ฉันอยากจะถามสักอย่างหนึ่ง ท่านเป็นหิดคันไปทั้งตัวเพราะกรรมอะไร เป็นโรคหิดด้วยโยม นางเปรตก็ตอบว่าเราทั้งสองเป็นคนหายาได้พากันไปป่า ส่วนท่านหายามาได้แต่ดิฉัน นำเอาผล หมามุ้ยมา เมื่อท่านเผลอฉันได้โปรยหมามุ้ยลงบนที่นอนของท่าน ฉันเป็นหิดคันไปทั้งตัวเพราะวิบากแห่งกรรมนั้นอ้าวโยมเนี่ย วิบากกรรมเนาะ ปัจจุบันนี้คนบางคนที่เอา น้ำกรดโยมเอาน้ำกรดไป รดไปราดไปสาด แก่บุคคลที่เราไม่ชอบหน้าอย่างเช่นเมียหลวงเนี่ย เอาน้ำกรดไปสาดเมียน้อยนะเมียน้อยเอาน้ำกรดไปสาดเมียหลวงอย่างนี้นะ อาตมาเชื่อเลยนะว่าวิบากกรรมจะต้องได้รับ ในลักษณะอย่างนี้คือผิวพรรณที่ตัวเองไปทำเขาไว้ ให้เสื่อมเสียอย่างไรตัวเองก็จะมีผิวพรรณในลักษณะอย่างนั้น เหมือนนางมัตตานิยมไปทำให้เขาคันโยม ด้วยการเอาหมามุ้ยไปโรยไว้นะ วิบากกรรมของนางนางจะต้องมาเป็นโรคหิดคันไปทั้งชาติโยมรักษาไม่หายนะ ไม่มีโรงพยาบาลนะโยม <laughs> พวกเปรตเนี่ย จนกว่าบาปกรรมจะสิ้นสุดนู่นแหละ นางติสาก็ถามว่าเรื่องทั้งหมดเป็นความจริง แม้ดิฉันก็รู้ว่าท่านโปรยผลหมามุ้ย ลงบนที่นอนของฉัน แต่ฉันอยากจะถามท่านสักอย่างหนึ่ง ท่านเป็นผู้เปลือยกายเพราะกรรมอะไร นางเปรตตอบว่าวันหนึ่งได้มีการประชุมพวกมิตรสหาย และญาติส่วนท่านได้รับเชิญแต่ฉันผู้ร่วมสามีกับท่าน ไม่มีใครเชิญไม่มีใครเชิญไปร่วมวงประชุมกันเลยนะ เมื่อท่านเผลอ ฉันได้ลักผ้าของท่านไปซ่อนเสีย ฉันเป็นผู้เปลือยกายเพราะวิบากแห่งกรรมนั้นนี่ใครชอบ ลัก ผ้าลักเสื้อลักอะไรต่างๆนี่แหละโยม วิบากกรรมก็จะตอบสนองในลักษณะอย่างนี้ นางติสาก็พูดว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นความจริงแม้ฉันก็รู้ว่าท่านได้ลักผ้าของฉันไปซ่อน แต่ฉันอยากจะถามท่านสักอย่างหนึ่งท่านมีกลิ่นกายเหม็นดังคูถเพราะกรรมอะไร โอ้โยมเหมือนกับก้อนคูถ เดินไปเดินมาเลยทีเดียวนะโยมเนี่ยกลิ่นตัวแรงมาก ไม่ใช่กลิ่นธรรมดานะเป็นกลิ่นคูถกลิ่นอุจจาระด้วยโยม นางเปรตตอบว่า ฉันได้ลักของหอมดอกไม้และเครื่องลูบไล้ อันมีค่าคล้ายๆเครื่องประดับแต่งตัวนะ อันมีค่ามากของท่านไปทิ้งลงในหลุมคูถ โยม <laughs> ระวังไว้นะโยม บาปนั้นฉันได้ทำไว้แล้วฉันมีกลิ่นกายเหม็นดังคูถเพราะวิบากกรรมนั้น นางติสาก็ถามต่อไปว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเป็นความจริงแม้ฉันก็รู้ว่าบาปนั้นท่านทำไว้แล้วแต่ฉันอยากจะถามท่านสักอย่างหนึ่งว่า ท่านเป็นคนยากจนเพราะกรรมอะไร ไม่มีที่อยู่ที่อาศัย ไม่มีข้าวจะกินว่างั้นเถอะโยม นางเปรตตอบว่า ทรัพย์สิ่งใดมีอยู่ในเรือนทรัพย์นั้นของเราทั้งสองมีอยู่เท่าๆกัน เมื่อทายธรรมมีอยู่ แต่ฉันไม่ได้ทำที่พึ่งแก่ตนเป็นคนยากขอไปฉันเป็นคนยากจนเพราะวิบากแห่งกรรมนั้น ครั้งนั้นท่านได้ว่ากล่าวตักเตือนฉัน ห้ามไม่ให้ทำกรรมชั่ว ว่า ท่านจักไม่ได้สุคติเพราะกรรมชั่ว การทำความชั่วนั้นจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ไม่ได้นะ นางติสาก็เตือนนางมัตตาตอนที่ยังไม่ตายนะ นางติสาก็ได้พูดต่อไปว่าท่านไม่เชื่อถือเราเพราะริษยาเรา ขอท่านจงดูวิบากแห่งกรรมชั่วเช่นนี้ เมื่อก่อนนางทาสี และเครื่องอาภรณ์ทั้งหลายได้มีแล้วในเรือนของท่าน เนี่ยบริวารก็เยอะ ทรัพย์สมบัติเสื้อผ้าก็เยอะ แต่เดี๋ยวนี้ทาสีเหล่านั้นพากันห้อมล้อมคนอื่นเห็นไหม ทาสีคนรับใช้ของนางมัตตา ตอนนี้นางมัตตาตายแล้วก็เอาทาสีไปใช้ในปรโลกไม่ได้นะ ทาสีคนรับใช้เหล่านั้นก็มาห้อมล้อมคนอื่นเสียโยม โภคะทั้งหลายก็ไม่มีแก่ท่านแน่แท้บัดนี้กุดุมพีผู้เป็นบิดาของบุตรคือสามีนะ สามีของนางมัตตานะ ยังไปตลาดอยู่ ท่านอย่าเพิ่งไปจากที่นี่เสียก่อนบางทีเขาจะให้อะไรแก่ท่านบ้าง โยม น่ากลัวเนาะ นางเปรตพูดว่าฉันเป็นผู้เปลือยกายมีรูปร่างน่าเกลียดสู้ผอมสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น การเปลือยกายและมีรูปร่างน่าเกลียดเป็นต้นนี้เป็นการทำความละอายของหญิงทั้งหลายให้กำเริบ ขออย่าให้ท่านกุดุมพีได้เห็นฉันเลย โอ้โหโยมนะน่าอายมาก นางติสาก็พูดว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะให้สิ่งไรหรือทำบุญอะไรให้แก่ท่าน ท่านจึงจะได้ความสุขสำเร็จความปรารถนาทั้งปวงได้ โยม นางติสาก็ไม่โกรธอาฆาตนะโยมไม่จองเวรโยมทั้งที่เป็นศัตรูกัน ก่อนที่นางมัตตาจะตายไปก็อาจจะไม่ค่อยชอบหน้ากันอยู่แล้วนะ แต่นางติสาก็ไม่ถือโทษโกรธเคืองโยมนะก็ถามว่าอยากจะได้อะไรนะ นางเปรตบอกว่า ขอท่านจงนิมนต์ภิกษุสงฆ์มา4รูป จากบุคคล4รูปรวมเป็น8รูป อ๋อโยมนะ จากสงฆ์คือว่าสงฆ์ส่งมาโยมแล้วก็เจาะจงอีก4คนอีก4รูปนะ รวม8รูปให้ฉัน ภัตตาหารแล้วอุทิศส่วนบุญให้ฉัน เมื่อทำอย่างนั้นฉันจะได้ความสุขสำเร็จ ความปรารถนาทั้งปวงได้ นางติสารับคำแล้วนิมนต์ภิกษุ8รูป ให้ฉันภัตตาหารให้ครองไตรจีวรแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้นางเปรต ในทันตาเห็นนั่นเองวิบากคือข้าวน้ำและเครื่องนุ่งห่ม ได้เกิดขึ้นนี้เป็นผลแห่งทักษิณาในขณะนั้นเอง นางเปรตมีร่างกายบริสุทธิ์สะอาดนุ่งห่มผ้าอันมีค่ายิ่งกว่าผ้าแคว้นกาสี ประดับด้วยผ้าและอาภรณ์อันวิจิตรเข้าไปหานางติสาผู้เป็นหญิงร่วมสามี โอ้โหโยมน่าอัศจรรย์มากนะอานิสงส์ของการ ถวาย ปัจจัยสี่แด่พระสงฆ์ผู้มีศีลและอุทิศให้กับนางเปรตนี่ เป็นเรื่องอัศจรรย์จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องอจินไตยนะโยมเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยเป็นอจินไตย เรายังไม่รู้กฎแห่งกรรมอย่างชัดเจนเนี่ยเราก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะโยมนะ อันนี้เป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยเนี่ย นางติสาก็ได้พูดว่าดูก่อนนางเทพธิดาท่านมีวรรณะงามยิ่งนัก ส่องสว่างไสวไปทุกทิศสถิตอยู่ดุจดาวประกายพฤกษ์ ท่านมีวรรณะเช่นนี้เพราะกรรมอะไรอิทธผลสำเร็จแก่ท่านในวิมานนี้เพราะกรรมอะไร และโภคะทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะกรรมอะไร ดูก่อนนางเทพธิดาผู้มีอานุภาพมาก ฉันขอถามท่านเมื่อท่านเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ อันหนึ่งท่านมีอานุภาพรุ่งเรืองและรัศมีอันสว่างไสวไปทุกทิศอย่างนี้เพราะกรรมอะไร โอ้ตอนนี้เปลี่ยนรูปร่างจากเปรตเป็นนางฟ้าเลยโยมนะนาง ติดสานี้จำไม่ได้เลยนะโยมเพราะว่าเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยว่างั้นเถอะ ตายจากเปรตเป็นนางฟ้าเลย นางเทพธิดาก็บอกว่าเมื่อก่อนฉันชื่อมัตตาท่านชื่อติดสาเป็นหญิงร่วมสามีกับท่านได้ทำกรรมชั่วไว้ จึงจากมนุษย์โลกนี้ไปยังเปตโลก ฉันอนุโมทนาทานที่ท่านให้แล้วจึงไม่มีภัยแต่ที่ไหน คุณพี่ขอท่านพร้อมด้วยญาติทุกคนจงมีอายุยืนนาน คุณพี่ผู้งดงามท่านจงประพฤติธรรมและให้ทานในโลกนี้แล้ว จักเข้าถึงฐานะอันไม่เศร้าโศกปราศจากธุลี อันเป็นที่อยู่แห่งท้าวสวัสดี ท่านกำจัดมลทินคือความตระหนี่พร้อมทั้งรากอันใครๆติเตียนไม่ได้จะเข้าถึงโลกสวรรค์ แม่โยมนางรู้อานิสงส์ของการให้ทานเนี่ย ทันตาเห็นเลยนะแล้วก็ กล่าวชื่นชมนาง ติดสานะ ทีนี้เป็นยังไงโยมเนี่ย ลำดับนั้น ฝ่ายนางติดสาได้สอบถาม อ๋ออันนี้อาตมาก็อ่านแล้วนะโยมนะตรงนี้เป็นอรรถกถาท่านขยายนะลำดับนั้นนางติดสา บอกเรื่องราวนั้นแก่กุดุมพีคือสามีของนางที่ไปตลาดกลับมานะ กุดุมพีจึงได้เรียนแก่ภิกษุทั้งหลายโอ้โยม ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำเรื่องนั้นให้เป็นอัตถุปติเหตุจึงทรงแสดงธรรมแก่บริษัท พูดถึงพร้อมแล้ว มหาชนได้ฟังธรรมนั้นแล้วกลับได้ความสลดใจ กลับได้ความสลดใจคือ เห็นโทษของความตระหนี่เห็นโทษของความโกรธความอิจฉาริษยา ที่นางมัตตา เคยสั่งสมกรรมเอาไว้ก่อนตายแล้วไปเกิดเป็นเปรตนะ จึงกำจัดมลทินมีความตระหนี่เป็นต้น เป็นผู้ยินดีในทานและศีลเป็นต้นแล้วมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้าชนี้แล อัตถกถามัตตาเปติวัตถุที่3จบลงไว้ได้เพียงเท่านี้โยม ในเรื่องนี้ นางมัตตาผิดศีลข้อไหนบ้างโยมเนี่ย <laughs> ส่วนมากก็เกี่ยวกับ คำพูดเนาะ คำพูดที่ไม่ดี ที่จริงก็มีหลายเรื่องนะที่โยมฟังมา เช่นทำไมจึงไม่มี ผ้านุ่งเพราะว่าแกไปลักผ้าเขาไว้นะ ทำไมจึง เป็นคนจนเพราะว่าไม่ได้ให้ทานอย่างเนี้ย ทำไมจึงเป็นโรคหิดก็เกี่ยวกับการเอา หมามุ้ยไปโรยในที่นอนของเขานะอันนี้โยมก็ฟัง ละเอียดแล้วก็เข้าใจดีแล้วคงจะไม่ต้องอธิบาย อะไรเพิ่มเติมนัก แล้วก็วันนี้เวลาก็จวนจะหมดลงพอดีโยมยังไงญาติโยมก็ ติดตาม รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกนี้ไปเรื่อยๆโยมอาตมาก็จะนำเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับวิบากกรรมของการละเมิดศีลห้า และก็อานิสงส์ของการรักษาศีลห้าได้มาทยอยอ่านออกอากาศให้ญาติโยมได้ติดตามรับฟังกัน สำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้ว อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญก็เจริญพร